นัดแนทเป็นหนึ่งในความเชื่อพื้นเมืองของพม่าที่มีมานานนับพันปีแม้ว่าพม่าจะเป็นประเทศพุทธศาสนาแต่ความเชื่อเรื่องนัดยังคงฝังลึกอยู่ในสังคมว่ากันว่า นัดคือวิญญาณที่มีพลังเหนือธรรมชาติบางตนเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองผู้คนแต่บางตนกลับเป็นอาถรรพ์ที่อันตรายและต้องสังเวชเพื่อให้พวกมันสงบ ว่ากันว่านัดแต่ละตนเคยเป็นมนุษย์มาก่อนและมักตายอย่างไม่เป็นธรรม เช่น ถูกทรยศ ถูกฆาตกรรม หรือเสียชีวิตจากความโกรธแค้นอันรุนแรงพลังแห่งความอาฆาตนี้ทำให้วิญญาณของพวกเขากลายเป็นนัตพิโรธเนตเตยิน ตัวอย่างตำนานที่โด่งดังคือ มินมหาครี มินมหาจรี หรือ นัดแห่งต้นตาล ซึ่งเป็นชายหนุ่มที่ถูกกษัตริย์อิจฉาและสั่งฆ่า โดยจับไปเผาทั้งเป็นกับต้นตาลทำให้วิญญาณของเขาสิงอยู่ในต้นไม้ จนสุดท้ายต้องมีการบูชานัดเพื่อให้เขาไม่อาละวาด ตะซองบี ทองบิออนบราเดอร์ส สองพี่น้องนักรบที่ถูกกล่าวหาว่า